โปรโมชั่นแรงเกินต้านสำหรับ Nissan Terra Big Minor Change ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเซียเยซองนะคะ สยามนิสสันราชบุรีมอเตอร์ค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับเปิดตัวรถใหม่ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ได้รับดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ สำหรับการรับประกันนะคะก็อยู่ที่ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ มีฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ด้วยนะคะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน โลค่ะสำหรับแน่นอนนะสำหรับลูกค้าเก่าก็จะมีส่วนลดดอกเบี้ยให้ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ แถมยังมี safe safe ให้ด้วยนะคะ สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลค่ะ รุ่นรถนะคะจะมีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นย่อยค่ะ รุ่นแรกเป็นรุ่น E ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รุ่นที่สองเป็นรุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสองล้อ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับรุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับสีรถนะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ที่ หก สีด้วยกันนะคะ มีสีดำ บรอนซ์เงิน เทา ขาวมุก แล้วก็สองสีใหม่เป็นสีแดง และทองแดงค่ะ ภายในนะคะก็สามารถเลือกได้เป็นสองแบบด้วยกันนะคะ เป็นทูโทน คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นสีดำ แดงเบอร์กันดี้ หรือดำเบจนั่นเองค่ะ เลือกเอาที่ถูกใจเลยนะคะ